ใครได้ไว้ก็จะเป็นเศรษฐีหรือถ้าเป็นศัพท์ ชาวบ้านนะครับก็คือเดี๋ยวเหรียญเนี่ยใช้แล้วมีสตางค์คือไม่อับไม่จนว่างั้นเถอะ
อืม อืม
ซึ่งในความเป็นจริงพอมีการเปิดจองปุ๊บก็เหรียญถูกจองไปจนหมดเลย เป็นที่นิยมขึ้นมาวงการก็ไปเล่นนิยมกันหมดแต่จริงๆเหรียญเปิดโลกนี่เก็บได้ทั้งสองบล็อกเลยนะครับ
อืม แล้วกลายเป็นว่าของที่ error นะแปลกมากกลายเป็นของที่มีมูลค่าสูงมาก
ใช่ครับ
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มามาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
เรากลับมา
ได้เลยครับ
ชุดโลหะที่ถือว่ายอดนิยมมากๆนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับอยากให้พี่ธนะแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนที่จะเข้ามาเก็บสะสมหรือเราเก็บสะสมอยู่แล้วพระเครื่องของหลวงปู่ดู่ที่เป็นชุดโลหะชุดไหนที่ยอดนิยมมากๆให้แนะนำนิดหนึ่ง
ยอดนิยมสุดๆ โลหะ ถ้าเราเริ่มจากปั๊มก่อนดีไหมครับปั๊ม
ปั๊มอ่า
ถ้าเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ทุกคนต้องพูดถึงสาม สาม สามรุ่นครับเศรษฐียันดวงเปิดโลก
เศรษฐียันดวงเปิดโลก
อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญ
เขาจะมีคำใช่ไหมเขาจะมีคำที่ว่า
ใช่ครับเปิดดวงเศรษฐีมั้งครับใช่ไหมเปิด
เปิดดวง
เปิดดวงเศรษฐีใช่
อ่า เปิดดวงเศรษฐี
เปิดดวงเศรษฐีก็จะเป็นแล้วเหรียญสามเหรียญเนี่ยที่โด่งดังก็เพราะว่าส่วนกลางนะครับวงการพระทั่วไปเนี่ยมีการนำไปเล่นหากันอย่างกว้างขวางแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระที่สายตรงเล่นกันก็จะเป็นรุ่นอื่นๆก็จะมีเผยแผ่ออกไป
อ่า ครับ
ในส่วนกลางน้อยกว่า
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นเปิดดวงเศรษฐีเนี่ยคือเปิดโลกยันดวงเศรษฐีนี่ก็กลายเป็น เหรียญที่ทุกคนพูด ถึงกันเป็นเป็นติดปากเลย
top hit top hit จริงๆอ่า
แล้วก็ที่สำคัญเหรียญนี้ที่โด่งดังคือทั้งสามรุ่นมีเหรียญทองคำด้วย
อ่า
อ่าก็เลยเขาเรียกว่าก็เป็นสิ่งที่จะดึงดึงความยอดนิยมขึ้นไป
คืออย่างเปิดโลกเนี่ยทำไมคือทำไมคนต้องนิยมเปิดโลก
เหรียญเปิดโลกแตกต่างจากเหรียญอื่นตรงที่ พุทธศิลป์เนี่ย มีความลงตัวแบบ ติไม่ได้แม้แต่จุดเดียวเลย
อืม
การวางอักขระ เลขยันต์ การ slope ของเหรียญหรือองค์หลวงปู่ทวดเองเนี่ยเป็นการเอ่อออกแบบมาอย่าง perfect
perfect จริงสวยจริงอืม
แล้วก็ จุดสำคัญที่สุดนอกจากพุทธศิลป์ที่ perfect นะครับขนาด แปลกมากหลายๆคนเห็นขนาดเปิดโลกสมมติเขาไม่เคยเห็นมาก่อนพอเขามาเห็นเปิดโลกเขาเขาจะเฮ้ย
ขนาดอ่า ครับ
ไม่ใหญ่นี่เขาจะพูดคำนี้เลยเพราะเวลาเราเห็นจากรูปในในในโซเชียลมีเดียต่างๆเขาจะคิดว่าเหรียญเปิดโลกเป็นเหรียญใหญ่
กำลังดีใช่ อ่า อืม
แต่พอมาเห็นองค์จริงเขาบอกเฮ้ยไม่ใหญ่นี่แต่ถ้าคนที่ ไม่ไม่ได้ชอบเหรียญเล็กเท่าไหร่อ่ะเหรียญเปิดโลกก็ใหญ่พอที่จะไม่ใช่เหรียญเล็กอ่ะคือหมายถึงว่าไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
อืม ครับ กำลังดีอ่ากำลังดี
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนที่ไม่เคยเห็นเหรียญเปิดโลกเรามาเห็นเนี่ย
อืม
ก็จะตกใจ
ครับ
ตกใจว่าแบบเฮ้ยช่างจะจะบอกว่าเป็นเหรียญใหญ่ก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นเหรียญเล็กก็ไม่ได้
อืม
อ่าเพราะว่ามันขนาดพอดีเหลือเกิน
ใช่
อย่างอย่างอย่างเหรียญบางเหรียญเราเห็นปุ๊บเราจะบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มันเหรียญใหญ่ก็สำหรับผู้ชายตัวใหญ่ๆ
อืม ครับ
เหรียญปลกก็จะเป็นเหรียญเล็กแต่เปิดโลกนี่คือขนาด perfect
กลางกลางกำลังดี
ผู้ชายผู้หญิงเด็กแขวนได้หมดนี่คือสิ่งที่ทำให้เหรียญเปิดโลกดังยังไม่จบครับ
อืมแขวนได้หมด อืม อืม
เลี่ยมขึ้น
เลี่ยมขึ้น
เลี่ยมขึ้นเพราะว่าเอาไปเลี่ยมพลาสติกยังเท่เลยเอาไปใส่ตลับเงินตลับเงินก็ยิ่งสวย
อ่า อืม อืม
หล่อเอ่อไปเลี่ยมก็สวยทำตลับเพชรก็สวยจะหูเต่าหัวจั่วมันสวยไปหมด
อืม ได้หมด สวยหมดก็คือง่ายๆว่าพุทธศิลป์สวยงาม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสองบารมี
สองบารมีมี
อ่าเป็นทั้งหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับแล้วก็เป็นทั้งหลวงปู่ทวด
ครับ
วัดช้างให้
ใช่ครับ
เหยียบน้ำทะเลจืดก็ถือว่าถ้าห้อยองค์นี้เนี่ยก็ได้ทั้งบารมีของหลวงปู่ทวดด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังดังมากๆเลยแล้วก็เหรียญ
ใช่ครับ
<coughs> ตอนนี้วันนี้เรามีด้วย
มีมีครับ
ท็อป
นี่เลยครับ
เหรียญเปิดโลกทองคำอ่า
ทองคำอ่า คัดสวยมาเลยก็ถือว่า
อืม
ตอนแรกก็ ไม่มีหรอกครับพอรู้ว่าพี่พรมาผมก็ต้องไปดิ้นรนหยิบยืม <laughs> หยิบยืมคนเข้ามาไม่งั้นผมเสียหน้าเดี๋ยวไม่มีเหรียญทองคำเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้จังหวะขายมันต้องสับขายอ่ะมันนิดนึงนิดนึง
เออ เอ อจริงๆ
<laughs> มันสับไปหมดมันไม่เหลืออะไรจะโชว์ไอ้นี่แบบพอพอรู้ว่าพี่พรจะมา
จนสับสับ เออ
มีใครมีเปิดโลกยืมโชว์หน่อย ตอนแรกจะแอคว่าเป็นของตัวเองอ่ะแต่ว่ามันก็เขิน
เออ คือคือเข้ามาเปิดผมอะเปิดหกล้านแต่ผมมาต่อปุ๊บเนี่ยผมเกิดจะไม่ได้มาสัมภาษณ์ที่ชนะละคือผมต่อไปสามล้านแกบอกว่าประตูอย่างนี้ครับ
<laughs>
เออคือตอนนี้เหรียญเปิดโลกเป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากและเหรียญทองคำเนี่ยเป็นเหรียญที่คนเนี่ย เขาเรียกว่าอยากได้มากๆคนที่มี
ครับ มีความอยากได้ที่สุด
กำลังเนาะก็ก็อยากจะได้มากๆเป็นเป็นที่ครอบครองเป็นเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ใฝ่ฝันของนักสะสมทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะก็องค์นี้ก็เป็นบล็อกนิยมทำไมเราต้องบอกว่าเฮ้ยต้องเล่นพระเนี่ยบล็อกเนี่ยมีผลกับราคา
ครับ อ่ามีผลต่อแต่พุทธคุณไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าทั้งห้าแตกและห้าไม่แตกเนี่ยพิธีเดียวกันแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ากลายมาเป็นพอมันมีความเป็นที่นิยมขึ้นมาวงการก็ไปไปเล่นนิยมกันหมดแต่จริงๆเหรียญเปิดโลกนี่เก็บได้ทั้งสองบล็อกเลยนะครับ
อ่า อ่าพุทธคุณไม่เกี่ยว อืม อืม คนคิดนี่ก็แปลกเนาะ
ครับ
เป็นการเขาเรียกเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น differentiate price
อ่าครับ
ตัวให้ค่าความแตกต่างของมูลค่าทางการตลาด
ครับ
เออแปลกมากทำไมต้องมีห้าแตก
แล้วแล้วมันก็วงการก็
เออ
ตลาดมันก็ฮือฮือตามกันไปแต่แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้มีคนคนใดคนหนึ่งคิดบล็อกออกมาหรอกมันมันคือคนทั้งวงการพูดพูดกัน
ก็ยอมรับด้วย อืม อืม เป็นเป็นองค์ที่สวยมากนะครับอ่าแต่จริงๆไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยพุทธคุณไม่เกี่ยวเนาะเรื่องราคา อ่าอันนี้เปิดโลกเนื้อทองคำนะครับก็จะมีกี่เนื้อนะ
ทองคำตะกั่วเงินทองแดง
ทองคำ
ทองคำแบบไม่มีตัวหนังสือมีสี่เหรียญ
ทองคำแล้วเงินใช่ไหม
ทองคำเงิน
ถ้าไล่ไล่ ทองคำเงินตะกั่วทองแดงตะกั่วจะมี
ครับ ตะกั่วมีสองบล็อกมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือ
อันไหนแพงกว่า
อ่ามีตัวหนังสือแพงกว่าแต่แบบไม่มีตัวหนังสือถูกเจตนาการสร้างครับก็จากการที่ผมได้เรียนถามคุณคุณวรวิทย์ด่านชัยวิจิตรนะครับท่านเป็นผู้สร้างเหรียญเปิดโลกท่านบอกว่าจริงๆแล้วสร้างสั่งให้ทำเหรียญตะกั่วเนี่ยโดยไม่มีตัวหนังสือนะครับ
ถ้า อ่า อืม อืม
แต่โรงงานเขาปั๊มมาผิดเป็นมีตัวหนังสือก่อนพอรู้ว่าผิดปุ๊บก็สั่งระงับมันเลยมีน้อยแต่วงการก็มาเล่นกันแพง
อ๋อ อืม
อ่าอันนี้เป็นเป็นอ่าสาเหตุเบื้องต้น
คือคือในในมุมของหลวงปู่เนี่ยค่อนข้างครีเอทีฟนะแล้วก็สองคือท่านเป็นคนรัก รักของอ่ะ
ใช่ครับ
คืออะไรที่ error เกิดจากการผลิตนะ
ให้เก็บหมด
ให้เก็บแล้วกลายเป็นว่าของที่ error นะแปลกมากกลายเป็นของที่มีมูลค่าสูงมาก
ใช่ครับ
เนาะอย่างโรเล็กซ์เนี่ยถ้าเป็น error อะไรพวกนี้ก็จะแพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระหลวงปู่ก็เช่นกัน
เพราะเพราะเราเห็นเจตนาของท่านว่าท่านไม่ไม่ไม่ให้เสียวัสดุเลย
อืม ใช่
แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนตะกรุดมีมีอยู่รุ่นหนึ่งอะที่เป็นเพลทที่ใช้งานแล้วมาทำแล้วท่านก็เล็งเห็นด้วยว่าต่อไปในในอนาคตอะไอ้เทรนด์เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรต่างๆผมว่าท่านท่านเล็งเห็นก่อนที่โลกจะรับรู้อีกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นั่นก็ก็สะท้อนมาให้เห็นหมดครับทางด้านพระต่างๆที่ว่าก็จะไม่ทิ้งเลย
อืม อืม อันนี้เออ อืม อ่ะเรากลับมาที่เปิดโลกอีกนิดนึงตรงที่ว่ารูปแบบการออกแบบทำไมหลวงปู่ต้องเอา หลวงปู่ทวดเข้ามา
เอ่อเรื่องเนี้ยก็มีความเชื่อเป็นเอ่อหลายๆกระแสด้วยกันแต่ผมก็ให้ให้ให้เกียรติทุกๆแบบเคารพความคิดของทุกทุกๆท่านนะครับอย่างอย่างบางสายก็บอกว่าหลวงปู่ดู่ท่านมีความสัมพันธ์กับหลวงปู่ทวดอย่างมีนัยสำคัญ
อืม อืม
ก็คือเอ่อมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างบางท่านก็พูดไปถึงเคยได้ยินนะครับว่าเป็นเป็นเป็นท่านองค์เดียวกันแต่ว่าอาจจะเอ่อ
กลับชาติมาอืม
อ่า ในในในหลายๆรูปแบบอะผมผมก็อธิบายไม่ถูกบางท่านก็บอกว่าหลวงปู่ดู่เนี่ย
อืม ครับ อืม
ได้เห็นหลวงปู่ทวดในนิมิตก็เป็นอาจารย์ท่าน
ครับ
ผมเคยได้ยินมาหลวงหลวงปู่ดู่ท่านบอกกับลูกศิษย์ยุคเก่าๆว่าหลวงปู่ทวดอาจารย์ข้าก็ก็จะมีประโยคนี้แล้วก็แต่หลายๆท่านที่ได้ยินมาจากหลวงปู่ดู่เลยที่คุยกันถึงเรื่องสายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับหลวงปู่ทวดเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เป็นไปได้ในหลายๆทางแต่ผมว่าท่านสอนคนอ่ะสอนตามจริต
อืม
แล้วท่านก็อย่างวิธีการปฏิบัติก็เหมือนกันคนเนี้ยจริตไปในทางหนึ่งก็มีการสอนอย่างหนึ่งคนนี้จริตไปในทางหนึ่งก็ให้เจริญแต่สมถะภาวนาสมมตินะครับท่านจะเป็นเป็นเป็นพระภิกษุที่รับรู้ถึงสภาวะทางจิตของคนได้แล้วก็รู้ว่าต้องสอนอะไรกับใครเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เราอาจจะได้ยินได้ฟัง เรื่องราวต่างๆเนี่ยหลายๆเรื่องที่อาจจะไม่สอดคล้องกันนักก็ขึ้นอยู่กับวิธีการสอนนะครับแต่ว่าผู้ที่นำมาถ่ายทอดก็ก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท่านนี้บอกเป็นหลวงปู่ทวดเป็นอาจารย์ทำไมท่านนี้บอกเป็นท่านเดียวกันแต่ผมก็เราก็ใช้วิธีให้เกียรติเคารพความคิดเห็นของทุกๆฝ่าย
อืม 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 อืมอืมแต่สำหรับผมนะถ้าถ้าผมตอนนี้ถ้าผมเดินทางหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมพกหนึ่งองค์เนี่ยอาราธนาหนึ่งองค์เนี่ยผมได้สองบารมีอันนี้ก็จบแล้ว
ใช่เลยครับ
อืมอันนี้ก็จบแล้วคือเป็นเป็นรายละเอียดที่สวยงามมากนะเป็นเหรียญที่สวยงามมากเหรียญทองคำเหรียญเงินเหรียญตะกั่วเหรียญทองแดงก็อยู่ที่ว่าปัจจัยในตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเช่าหาได้ขนาดไหนก็เอาตามนั้นเอาตามกำลังตัวเองแล้วกันนะครับ
ครับ
ส่วนเหรียญนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นยันอะไรนะครับ
ผมไม่อ่านยันไม่ออก
<laughs> โอเคไม่เป็นไรตัดออก
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องตัดก็ได้อันนี้ก็ธรรมชาติผมไม่รู้จริง
เออ อ่า
ผมไม่รู้จริง
<laughs> ไม่รู้เออโอเค
นะโมพุทธายะมั้งเอ้ย
เออหรือเปล่า
<laughs> มันต้องต้องนะโมพุทธายะอยู่แล้ว
เออมันต้องงี้ เออผมว่าใช่นะผมว่าใช่
อ่าเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกยันข้างหลังคือนะโมพุทธายะ
อ่า นี่เออโอเคจบข่าวเออเหมือนเหมือน
โอ้โห แต่ถ้าผิดก็
ก็ก็ก็ฮากันไปเลย <laughs> อ่ะอันนี้คือเหรียญเปิดโลกเป็นเหรียญแรกที่เราโชว์กันเนาะ
ครับ
เหรียญเศรษฐีดีกว่าว่าชื่อดีมากๆเลย
เหรียญเศรษฐีสร้างปีสองห้าสามหนึ่งถือเป็นเหรียญที่ผมชอบตั้งแต่ยังยังไม่แพงเมื่อก่อนผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆเหรียญเศรษฐี
อ่า ครับ
สองพันห้าร้อย
อืม
แดงแดง สามพัน กว่าผมเลือกคัดแต่แดงๆอ่ะเลือกคัดแต่แดงๆแล้วก็ขายซื้อ สามพัน ขาย สามพันห้าร้อย อยู่อย่างเงี้ยทำมาจนกระทั่งเหรียญเศรษฐีแดงๆตอนนี้แสนกว่าแต่เหรียญเวลาเหรียญเศรษฐีแดงๆแบบไม่ล้างอ่ะแดงจริงแดงสวยแดงสะใจ
อืม นี่ เนี่ยกำลังจะบอกว่าแดงเนี่ยต้องดูดีๆเพราะว่าบางทีเนี่ยแดงแดงล้างมาเนี่ยโอ้โหคือแดงเดิมๆ
มันมีล้างด้วย
ถึงจะได้ราคานะ
ครับ
แดงผิวไฟเดิมๆดูยังไงอ่ะพี่พี่นะคือแดง
มัน มันต้องเอ่อเห็นพระบ่อยหน่อยแต่แต่เวลาพระล้างอ่ะเขาก็จะมีธรรมชาติของเขาอย่างเช่นว่าผิวมันก็จะขึ้นฝ้าหรือว่าอ่าเขาเรียกอะไรตำหนิข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังของแบบพิมพ์อ่ะมันก็จะตื้นลงไปด้วยก็เหตุเกิดจากการเช็ดปัดล้างใช่ไหมครับอาจจะเกิด
อืม อืม อืม
รอยแปรงรอยปัดเหรียญเหรียญจะเปลี่ยนจากธรรมชาติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งเอ่อทั้งหมดเนี่ยเราต้องเห็นพระแท้มาหลายๆธรรมชาติเพื่อที่จะได้เห็นว่าอะไรที่มันแตกต่างออกไปจากอันเนี้ยแสดงว่าเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตละ
อืม อืม เหรียญเศรษฐีหนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยสมมุติว่าเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยเหรียญเหรียญเงิน เนื้อเงินเนี่ยถ้าสมมุติว่าราคาซื้อขายกันก็หลายหลายแสน
ครับ ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดสมมุติสมมตินะไปเจอเหรียญที่ล้างมาทำไง
อ่าครึ่ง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 
ราคาหายไปเยอะไหม ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
ตอนซื้อเราก็ต้องบอกเขาว่าล้าง ตอนขายเราก็ต้องบอกลูกค้าว่าล้างผมขายผ้าล้างด้วยนะครับมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้อ่าใช่แล้วก็
อืม อ๋อ อ่ามัน ก็คือเป็นพระของหลวงปู่เหมือนกันอืม
แต่เราต้องบอกให้ตรง
เป็นเขาเรียกว่าขายตามสภาพ
ขายตามสภาพซื้อตามสภาพสมมุติว่าเหรียญเสร็จเอาณสองห้าหกแปดนะครับ
อ่า ครับ
หลวงเศรษฐีหลวงปู่ดู่ขายได้ห้าแสนห้าแชมป์ๆนะครับ
อืม
ถ้าล้างผมต้องซื้อประมาณสองแสน
อืมแต่ก็ซื้ออยู่
หรือ ต้องก็ต้องซื้ออยู่เพราะนั่นก็เป็นพระแท้
อ่าซื้ออยู่ แต่บางที
จะบอกว่าผมซื้อขายแต่พระสวยแชมป์เอาแล้วพระ ผมว่าราคาพระลงอย่างนั้น
อ่า อ่า
เขาจะพาลงกันจะดึงกันลงไปหมดเพราะว่าเอ่ออ้าวอย่างนี้เราเล่นอย่างนี้เราไม่เล่นแต่เป็น
ใช่ครับ
แต่เราเราเราก็จะต้องพอได้มาเราก็ต้องจำแนกเราต้องรู้ว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยคนเนี้ยเก็บเป็นเป็น collector เก็บพระสวยแชมป์เท่านั้นแล้วก็ส่งแต่พระสวยแต่ท่านเนี้ยเป็น
ครับ อืม
user คือขอถูกแท้
อืม อืม
แล้วเราก็บอกว่าพี่ล้างเอาเปล่าสอง
อืม
สมมติซื้อมา สองแสน เอา สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง ก็เปิดไปเขาก็เอาไปแขวน
อืม อ่า
สบายใจเจอหน้ากันไม่ไม่โกรธกันครับ
เพราะพุทธคุณไม่ได้เกี่ยวกับล้างหรือไม่ล้าง
ใช่ครับเพราะว่าผมผมก็ต้องเล่น
ถูกไหมแต่ความสามารถในการจ่ายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นคือตรงนี้สำคัญแล้ว
ใช่ครับ
ที่ที่คุยเนี่ยว่าล้างหรือไม่ล้างเนี่ยมันมีจะจะมีผลเพราะว่านักเก็บโดยทั่วไปเนี่ยบางทีเนี่ยดูสภาพผิวยังไม่ได้ บางทีเนี่ยก็ต้องพึ่งตาเซียนที่หรือคนที่เขาเป็นเป็นกุนซืออะ
ครับ
สำคัญมากนะเพราะว่า พระราคาหนึ่งองค์เนี่ยสมมติว่าล้างเนี่ยในในรุ่นใหม่ๆนะ ถ้าหายไปเนี่ยหายไปครึ่งนึงอะ แล้วบางทีขายยากด้วย ในมุมของการการขายการซื้อขายเพราะว่าคือถ้าพระเราโดนยัดมาโดยที่เราจ่ายสภาพเต็มแต่อันนี้หมายถึงว่าพี่ธนาบอกแล้วไงว่าเขาขายตามสภาพอันนี้คือจบคุณไหวเท่านี้คุณซื้อแบบนี้คุณเอาไว้ห้อยอาราธนาเก็บไว้กับตัวอันนี้โอเคแต่พอเวลาถึงอย่างถ้าเป็นนักเก็บที่จะซื้อขายเก็บสะสมเนี่ยแล้วเน้นสวยเนี่ยบางทีสภาพเดิมๆเนี่ยต้องดูให้เป็นนะครับอันนี้สำคัญมาก
ครับ
เหรียญเศรษฐีชื่อดีอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่คนไม่ฮิตเลย
อ่าใช่
เดิมเลยตอนแรก
ไม่ค่อยมีคนจอง
อ่าแล้วท้ายที่สุดหลวงปู่เขาพูดว่า
อ่าคล้ายๆกับว่าทางคณะผู้จัดสร้างไปขอหลวงหลวงปู่ท่าน ลดจำนวนการสร้างลงหลวงปู่บอกว่านี่อ้างอิงจากหนังสือวัดนะครับหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องลดจำนวนการสร้างลงหรอกเดี๋ยวจะมีคนมา
อ๋อ ครับผม
รับบูชาไปเอง
อืม
เดี๋ยวจะมีคนเอาไปจนหมดเพราะเหรียญเนี่ยต่อไปเนี่ย ใครได้ไว้ก็จะเป็นเศรษฐีหรือหรือถ้าเป็นศัพท์ ชาวบ้านนะครับก็คือเดี๋ยวเหรียญเนี่ยใช้แล้วมีสตางค์อ่าคือคือไม่อับไม่จนว่างั้นเถอะ
อืม อืม อืม
ซึ่งในความเป็นจริงพอมีการเปิดจองปุ๊บก็เหรียญถูกจองไปจนหมดเลย
อ๋อเป็นดีไซน์เหรียญกลม เนาะแล้วก็ก็แปลกนะก็เป็นดีไซน์เหรียญมียันข้างหลัง อ่าท่านถ้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นเอ่อเป็นยันนะ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นยันเทาะนะครับ
ยันทออ่ายันทอครับ
ก็เป็นยันของสายวัดพญาตครับ
อ่า แต่จริงๆก็ก็หลวงปู่พูดไม่ผิดนะ เพราะเมื่อก่อนตอนปีก่อนน้ำท่วมปีสี่อ่าตอนที่พี่ธนาเข้ามาใหม่
สามพันบาทอ่ะถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินเจ็ดแปดหมื่นสามสี่หมื่นมั้ยสามสี่หมื่น
เหรียญเงินนะ เจ็ดแปดหมื่น สามสี่หมื่น ตอนนี้
ตอนตอนนี้เอ่อผมรับซื้อเข้าถ้าสภาพสวยสี่แสนกว่า
เอาง่ายๆว่าสององค์นี้ล้านหนึ่งต้องเห็น
ต้องเห็นจะเป็นเศรษฐีจริงอย่างที่ท่านว่า
ต้องเห็น เออเศรษฐีไหมล่ะ คือ คุณต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะจะได้องค์หนึ่งอ่ะว่าหลวงปู่ก็พูดไม่ผิดอ่ะแล้วเหรียญเนี้ยก็เป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากชื่อดีพิธีดีแล้วก็เป็นเหรียญที่ดีเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญเศรษฐีเนื้อเงิน ก็จะมีกี่เนื้อนะ
จะมีทองคำเงินนวะ ตะกั่วทองแดงครับ
ทุกๆเหรียญที่จานจะมีราคาแพงกว่า
ไม่ไม่เสมอไปลองตั้งข้อสังเกตดู
ไม่เสมอไป
ถามว่าเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินที่ผมคิดว่าเท่สง่างามเท่
อืม
แล้วผมอยากแขวนที่สุดเนื้อเงินนะครับเหรียญปั๊มเนี่ยผมยกให้เหรียญเสมาปีสองห้าสองห้าเพราะว่าเป็นเหรียญที่เอาแบบพิมพ์มาจากเหรียญหลวงพ่อกลั่นอาจารย์ท่าน
อืม อ๋อ
แล้วก็ถอดพิมพ์มาจากเหรียญของโกเอ๋งนะครับก็ถอดพิมพ์มาเสร็จหลวงปู่ดู่จมูกโด่งเฟี้ยวเลยแล้วก็เป็นรูปท่านนั่งอย่างสง่างามบนใบ
อืม อืม อืม
เขาเรียกใบเสมา
ครับผม
แล้วก็ หลวงปู่ดู่จานด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่คือถ้าจานหน้าก็คือจานหน้าจานหลังก็จานหลัง
อืม
แต่จะมีรอยจานหลวงปู่ดู่ทุกเหรียญต่อโค้ดด้านหน้าผมถือว่าเป็นเหรียญปั๊มเงินที่แบบถ้าแขวนแล้วโคตรเท่ที่สุดนะครับ
อืม อืมมีไหมมีไหมไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีมีครับมีสองเหรียญนี้เลยสภาพสวยแชมป์แชมป์เลย
มองมาอ่านี่นี่นี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินเนาะ
เนื้อเงินเลยครับแล้วขณะนี้คือเงินสวยเดิมเลยผมเห็นเนี่ย
อืม
คันยุบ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 ซื้อตลอดเสมาสองห้าเงินนะผมชอบโดย
ผมอะ
ส่วนตัว
ผมก็เก็บนะแต่ผมเก็บเหรียญทองแดง
อ๋อทองแดงก็ต้อง
เยอะมากเลยอะแล้วผมผมรู้สึกว่าผมก็ชอบเหมือนกันเขาเรียกรอสอร้อยป่ะ
ครับ รอสองร้อยใช่
รอสองรอสอสองร้อยใช่
สร้างแค่ถ้าเป็นเหรียญทองแดงแค่สร้างแค่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์เป็นเหรียญเงินก็สร้างแค่หนึ่งร้อยแปด
เพราะจริงๆตอนนี้
เห็นที่ไหนแบบผมร้อนซื้อทุกทีอยากได้
เหรียญ เหรียญ ทองแดงเนี่ยราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แบบแพงมากนะ ตอนนี้หลักหลักหมื่นต้นๆนะครับ
ครับอ่าทองแดงหมื่นต้นๆแต่สวยแชมป์จริงๆตอนนี้ก็ผมขายได้ข้ามห้าหมื่นถ้าสวยแชมป์จริงเหรียญเหรียญขอให้สวยตอนนี้ราคาโดดกว่าเหรียญที่ไม่สวยเนี่ยห้าเท่าสิบเท่าเลยครับ
ประมาณ อ่าหมื่นต้นๆโอ้ อืม คำว่าสวยแชมป์ของเซียนนี่คือยังไงมันต้องสวยยังไง
สวยแชมป์ผิวต้องเดิมแล้วไม่ใช่แค่เดิมมันต้องเดิมและสวยเพราะว่าเหรียญที่เหรียญเสมาสองห้าที่มีผิวไฟเนี่ยพอปั๊มมาไม่ได้มีผิวไฟอลามทุกเหรียญ
อืม อืม อ๋อ
แล้วแต่เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยแต่ละรุ่นผิวไฟเขาก็มีธรรมชาติต่างกันนะครับเสมาสองห้าเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ผิวไฟก็แบบหนึ่งผมอธิบายให้แต่ว่าผิวไฟเหรียญเศรษฐีก็จะออกวาวเหมือนเหมือนเป็นประกายกว่า
อืม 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 ครับ
เสมาสองห้าเนี่ยคำว่าสวยคืออะไรผิวต้องเดิมแล้วต้องแดงเดิมแดงจัด
อืม
จมูกโด่งเฟี้ยวรอยจานคมอ่าจานจะไม่มีในทองแดง
อ่า
ปะโคดตอกคมชัด ปั๊มตัดขอบมาไม่บิดเบี้ยว
อืม
สง่างามนั่นก็คือคำว่าสวยแชมป์
อ๋อ
ปั๊มมาคม
เออเออถ้าถ้าสมมติว่าเราไปเจอเหรียญทองแดงที่มีรอยจานทำไง
มันก็ต้องอ่านรอยจานให้ออกรอยจานดูได้สองแบบนะครับคู่ขนานกันดูจากประวัติการสร้างเราต้องท่องอยู่แล้วเหรียญเสมาสองห้าจานเฉพาะเหรียญเงินใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม อืมอืม
แต่ในความเป็นจริงหลวงปู่ท่านจานอ้าวอย่างเหรียญทองแดงเปิดโลกท่านก็มีจาน
ใช่ข้างบน
ทองแดงเปิดโลกท่านก็มีเสมาปีสองหกท่านก็มีจานเหรียญแซยิดแปดสิบสี่ปีอันปากาท่านก็มีจานปัญหาคือ
อืม
คนที่รู้ว่ามีแบบนี้ก็ไปจานเก
อาจารย์เก
แต่ถามว่าดูจากประวัติก็ได้ดูแค่แค่ครึ่งเดียวแต่ดูจากทักษะก็ดูได้อีกครึ่งหนึ่งคนที่อ่านรอยจานหลวงปู่ดู่ออกมีไม่น้อยคนครับ
อืม อืมอืม รอยจานที่หมายถึงเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็น
ท่านจะจานเป็นเหมือนผมไม่กล้าเรียกคำว่ากอหญ้า
คือคือดูจน พี่ธนะดูจนเข้าใจแล้วว่า
ว่าว่าเรา
น้ำหนักมือทุกอย่าง
เป็นยังไง แล้วแล้วผมเชื่อมั่นว่า หลวงปู่ดู่จานอย่างเงี้ยวนวนวนอย่างเงี้ยปลอมยาก
ผมถามนิดนึงผมอยากรู้มากเลยเวลาหลวงปู่จารเนี่ยอย่างอย่างหลวงหลวงปู่เกจิอื่นอาจจะจารเป็นรูปยันหรืออะไรก็ตามแต่หลวงปู่ดู่จะจารอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเป็นอย่างนั้น
เขาท่องเอ่อท่านท่องอะไรไหมพระคาถาอะไรไหมครับ
ผม ผมเคยถามศิษย์ยุคเก่าแก่มาก็น่าจะจารท่านมีกับมีเขาเรียกมีอุปเทศของท่านแหละแล้วก็น่าจะว่าคาถาตอนที่จารไว้ด้วยก็คือเป็นการเสกซ้ำอีกทีหนึ่งแต่เรื่องนี้ผมอาจจะมีความรู้ได้ไม่ทั่วถึงนักแต่ผมมั่นใจว่าท่านเป็นการเสกวัตถุมงคลชิ้นนั้นซ้ำอีกทีและผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันเป็นการส่งผ่านความรักความศรัทธาของท่านอะ
อืม กำกับไหม อ่า อืม ครับ อืม อืมไม่เป็นไรครับ อืม อืม
มาสู่คนที่ไม่เคยเจอท่าน
อ่า
เนี่ยลายมือท่าน เนี่ยท่านท่านทิ้งไว้ให้พวกเราแล้วก็เอ่อถ้าแสดงแล้วเราก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าท่านเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยหลวงปู่ทำจริงจังมากแล้วก็ทำอย่างตั้งใจจานเหรียญหมื่นเหรียญไม่ง่ายครับแล้วตอนนั้นท่านก็อายุเยอะแล้ว
อ่า อืม อืม โอ้โหใช่ใช่ใช่
เหรียญสองห้าสองศูนย์หมื่นเหรียญท่านจานครบทุกเหรียญ เพราะฉะนั้นการที่หลวงปู่ดู่ท่านดังขึ้นไม่อย่าเรียกว่าดังครับบารมีของท่านเนี่ยเผยแผ่ไพศาลไปในยุคนี้
อืม แผ่ไพศาลอืม
มีเพราะมีสาเหตุแน่นอนมีเพราะเพราะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแน่นอนจากที่เราสัมผัสได้จากพระเนื้อผง
อืมอืม อืม
สัมผัสได้จากการจานเหรียญอะไรพวกนี้
ครับ
มันเหมือนเราคอนเน็กกับท่านได้
ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราข้ามมาก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นรุ่นที่ผมก็ชอบนะรุ่นนี้เป็นเสมาปีสองห้าเนาะครับ
ครับ
อ่าแต่คล้ายๆมีแบบเนี้ย อีกปีหนึ่งใช่ไหมสองหกด้วย
มีสองสี่สองห้าสองหกสามสาม
อ่าที่ที่คล้ายๆกันเป็นเสมาแบบเดียวกัน
อ่าปีสองสี่นี้จะทางคุณสำเภาสร้างสองห้าสองหกจะทางโกองโกเอ๋งโกช่องสร้าง
อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่งที่
ยันดวง
อืมที่พูดกันก็คือยันดวง ยันดวงนี่เป็นอะไรที่โอ้โหชื่อก็ดีนะ เป็น ความหมายของยันดวงคืออะไรไหม
คุณอามานพเลิศอิทธิพรคุณอาประสงค์ชาญยิ่งยงดำริสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อ
อืม
แจกจ่ายแก่ศิษย์แล้วก็เป็นการทำบุญนั่นนะครับนำดวงหลวงปู่เนี่ย
อืม
ไว้ในเหรียญด้วยด้านหลัง
อ่า
ก็ได้มีโหนนะครับโหนท่านหนึ่งที่รู้จักกับทางคุณอาทั้งสองอ่ะ
นี่
ได้ ขออนุญาตหลวงปู่เขียนดวงท่านขึ้นมาแต่ดวงของท่านอ่ะเรารู้แค่เราไม่รู้เวลาเกิดใช่ไหมครับก็เขียนเท่าที่รู้
ครับผม อ่าฮะ อ่า
โหนท่านนั้นน่ะก็คือก็ต้องมีการ แบบคล้ายๆกับว่ายังไงต้องขออนุญาตหลวงปู่ก่อนว่าดวงที่พอพอจะทราบแค่วันเดือนปีเกิดของท่านน่ะเอามาเขียนอย่างนี้แล้วเนี่ยหลวงปู่อนุญาตไหมถูกต้องไหมคุณอาทั้งสองก็ได้นำไปให้หลวงปู่ตรวจสอบหลวงปู่บอกใช้ได้ก็เลยจึงนำมาวางไว้บนเหรียญได้หลวงปู่อนุญาตทุกขั้นตอนแล้วเหรียญยันดวงเนี่ยไปหล่อทำชนวนก็ต้องมีฤกษ์ปั๊มก็ต้องมีฤกษ์ต้องมีพิธีสงฆ์ประกอบแล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ยทำออกมาอย่างประณีตตั้งใจก็ทำให้เหรียญเนี่ยเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่โด่งดังมาก
อืม ครับ อืม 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 ทำไมเหรียญเนี้ยรู้สึกว่าแกะเป็นหน้าหลวงปู่ที่เหมือนมีชีวิตเนาะ
เหมือนมีชีวิตเลยครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้คนแกะนี่คือคนคนออกแบบนี่คือใครนะครับ
คนอ่าคนที่ที่พูดคณะผู้จัดสร้างคือคุณอามนพคุณอาประสงค์แต่ว่าคนที่อ่าไปติดต่อโรงงานขั้นตอนรายละเอียดก็ต้องเป็นอาประสงค์ครับ
จำได้ไหม อ่า ฮะ โอ้
คุณอาประสงค์แต่ว่านายช่างที่แกะเนี่ยผมไม่ไม่มั่นใจว่าชื่ออะไร
ครับ คนที่ดวง ไม่ค่อยดี จะพลิกดวงก็ใช้ยันดวง
ใช่ใช่ยันดวง
หรือคนที่ดวงดีอยู่แล้วก็เสริมดวง
สวมเสริมดวงขึ้นไปก็จะเป็นอีกอีกเหรียญหนึ่งที่ผมเห็นคนแขวนเยอะมาก
เสริมดวงขึ้นไปแล้วก็ใช้ อืมใช่
แต่ชื่อชื่อจริงๆของเหรียญก็คือเหรียญไตรสรณคม
แล้วเหรียญนี้เนี่ยก็จะมีสองบล็อก
ที่ทำแรกสุดเลยคือบล็อกธรรมดาปากหนาก็คือริมฝีปากท่านจะเต็มเต็มใบสวยเลยหลายๆท่านก็เรียกริมฝีปากเต็มริมฝีปากหนาได้หมดอ้างถึงเหรียญที่ปั๊มมาที่แรกสุด
อืม อ่า ครับ อืม อืมครับ อืม
เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่คมชัดที่สุดสวยที่สุดผมชอบที่สุดแต่ไม่ใช่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เหรียญนิยม
อืม ครับ
เพราะตอนหลังๆเนี่ย คุณอาประสงค์ท่านเล่าคุณอามานพหลายๆครั้งนะครับเล่าให้ผมฟังว่าจำนวนมันไม่พอกับต้องการก็ ทำเพิ่มก็ไปใช้เครื่องจักรอีกตัวหนึ่งที่แรงดันปั๊มสูงก็เลยกลายมาเป็นเหรียญ
อืม
ยันทะลุนี่
อืมเป็นยันทะลุ
แต่แต่แต่เหรียญที่เป็นบล็อกธรรมดาจะมีทั้งปากเต็มแล้วก็ปากหนาหรือปากเต็มเนี่ยแล้วก็ปากบางกัน
อ่า คือคือคำว่ายันทะลุหมายถึงว่าด้านหลังเนี่ยจริงๆเป็นเป็นยันก้นหอย
ทะลุมาด้านหน้า
แล้วทะลุ หน้าอันนี้ก็เป็นยันทะลุนะก็ก็จะมีผลกับราคาด้วยเหมือนกัน
มีผลกับราคา
คือจริงๆราคายันทะลุจะค่อนข้างสูงกว่า
สูงกว่าที่แต่ในความเป็นจริงอะความสวยความอะไรอะผมเทใจให้บล็อกธรรมดาปากปากหนา
อ่า อ้าวเหรอ เหรอ
แต่ว่าวงการเล่นเล่นนิยม
อืม
ก็ตามนั้นแต่แต่ผมเชื่อลึกๆว่าที่วงการมาเล่นตามนิยมเพราะอะไรรู้ไหมครับทองคำนี่ยันทะลุทั้งทั้งหมด
ครับ ทั้งหมดอ่า
หรือหรือเอาเป็นว่าอันนี้คือผมไม่ได้เห็นมาทั้งสิบหกเหรียญหรอกแต่เท่าที่ผมเห็นมาทะลุ
จริงๆยันทะลุเกิดจากกระบวนการปั๊ม
ทะลุทั้งหมด กระบวนการปั๊มเครื่องจักรเขามีแรงกระแทกที่สูงกว่า
อ่า
หรือเกิดอาจเกิดจากกระบวนการรีดเหรียญแต่ทีเนี้ยแบบพิมพ์ในรายละเอียดอะเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะปั๊มในคนละวาระกันด้วย
ก็เท่านั้น อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปได้เพราะรอยตัดเขาก็มีการฉีกกระชากเหรียญออกมาต่างกันถึงสามแบบคุณอามานพคุณอาประสงค์พูดให้ผมฟังหลายทีเลยที่มันสมบูรณ์ที่สุดอะคือต้องบล็อกแรก
อ่า
รุ่นแรกเหรียญเงินก็มีสองบล็อกนะครับก็ก็จะเป็น
ครับ มียันทะลุด้วยอ่า
ทะลุกับไม่ทะลุคุณคุณอามานพคุณอาประสงค์ก็บอกตลอดว่าเฮ้ย ธนะมันต้อง
อืม
ต้องรุ่นแรกเหรียญเงินบล็อกนิยมอ่ะ
อย่างองค์นี้ก็เป็น เป็นเหรียญไม่ได้ยันทะลุ
อันนี้เป็นเหรียญเหรียญไม่ได้ไม่ไม่ทะลุก็คือธรรมดาปากปากเต็ม
ปากบาง ปากเต็มอ๋อปากหนา
ปากหนา เหรียญเงิน
อืม
จะมีแค่สองบล็อกเท่านั้นถ้าเป็นทองแดงมีสามนะครับเงินก็จะมีปากหนากับกับนิยม
ครับผมทองแดงถ้าเป็นยันทะลุกับไม่ทะลุเนี่ยราคาเรทราคากลางๆกันเขาเล่นกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นถึงหกหมื่นนะครับแต่เมื่อก่อนเคยขึ้นไปถึงแปดหมื่น
อ๋อ แต่ผมรู้สึกว่าทองแดงของเหรียญยันดวงเนี่ยไม่เหมือนทองแดงทั่วๆไป
เพราะเขาลมผิวด้วย
จะออกมีม่วงม่วงมีอะไร
อ่ามันม่วงเกิดจากลมครับ
นี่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 เรามีเรามีเหรียญ นี่มีมีเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย
ครับทองทองแดงที่ที่เหลื่อมๆแบบนี้เป็นการลมผิวครับ
อืม ลมผิว
ใช่เพราะว่า
ลมมาจากตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับ
ลมอ่าตอนแรกที่ที่เหรียญจะสังเกต ดูว่าคุณอามานพคุณอาประสงค์ในเวลาทำเหรียญน่ะผมคะเนเอาว่าน่าจะทำจากโรงงานเดียวกันหมดเพราะว่าเนื้องานเหรียญเนี่ยออกมาเป็นลักษณะเดียวกันทั้งสามแบบคือถ้าเป็นเหรียญทองแดงจะมีแบบผิวไฟด้วย
อ่า อืม อืม
เหรียญยันดวง เหรียญปิดตาสงน้ำมีแบบผิวไฟด้วยนะครับก็คือปั๊มออกมาแล้วก็ทางคณะผู้สร้างก็แยกเก็บเอาไว้ส่วนตัวนะครับให้
อืม อืม
ขอความกรุณาหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิตเสร็จก็ยังก็ไม่ได้เอาไปลมผิวแต่เหรียญที่นำไปลมผิวก็จะเป็นเหรียญที่แจกจ่ายแก่ศิษย์หรือออกให้บูชาในวัดทั่วไป
อืมอืม
สเต็ปขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ทั้งสามรุ่นครับ
ครับ
ทองคำสิบหกเหรียญ
สิบหกเหรียญในโลกอ่ะคุณ เอ่อไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะเดินหาอะไรจะมีเก็บสะสมพระสวยๆหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยต้องอึดต้องทนแล้วยืนระยะให้ได้เพื่อเพื่อให้ราคาเนี่ยมันข้ามไปเอง
มัน ใช่ ผมว่าหายากจริงหายากจริงๆเลยคือเหรียญพระพุทธหลังโบสถ์เนื้อเงิน
อืม